สวัสดีแฟนๆวาไรตี้
สวัสดีแฟนๆวาไรตี
ลูกหมีนะคะ ปัญญาพัฒน์รับบทเป็นวันวิวาในซีรีส์ Affair รักเล่นกลค่ะ
ซอนญ่า ศรัณย์ภัทรค่ะรับบทเป็นเสียงเพลงในรักเล่นกลค่ะ
ก็เป็นความรักของเด็กสาวสองคนที่โตมาด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันเลย
ใช่
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยมีฐานะที่ต่างกันเขาเกิดมาเป็นลูกคุณหนูเนาะ
ใช่
ส่วนเราเป็นลูกแม่บ้าน
ใช่
แต่ว่าเราก็คือแบบ
ถูกเลี้ยงมาเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
ใช่ ก็คือโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ก็คือไม่มีปัญหากันเลย
ใช่ค่ะจนมันเขาเรียกว่าอะไรมันเกินความรู้สึกมันเกินคำว่าเพื่อนอะไรอย่างงี้มันเกินคำว่าเพื่อนต่างมากเลย
อ่า
<laughs> เสียงเพลงเป็นคน
<laughs> ไม่วีนเลยเนาะ
ไม่วีนเป็นคนไม่ขี้วีนค่ะเสียงเพลงเป็นคนแบบเอาจริงๆเสียงเพลงไม่ใช่คนขี้วีนแต่เป็นเด็กที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองก็คือคิดอะไรพูดเลย
อืม
พูดตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่พูดคือชอบวันถ้าพูดคือจบตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง
<laughs>
เขาก็เลยไม่พูดใช่ค่ะแต่ว่าเป็นคนพูดตรงแต่ว่าตัวตัวจริงจะไม่ได้เป็นคน
ไม่วีนไม่เหวี่ยง
ไม่วีนไม่เหวี่ยง
ใช่ค่ะ ส่วนของวันวิวาเนี่ยมีว่าใกล้เคียงกับหมีตรงที่วันเป็นผู้หญิงที่ไม่โกรธใครเลยอะคือแบบว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตก็คืออาจจะโมโหเฉพาะเคสใหญ่ๆเหมือนกับหมีซึ่งชีวิตจริงหมีไม่ค่อยโมโหใครเหมือนกันค่ะ
เป็นคนสดใส
<laughs> แบบเอะอะก็ขำแล้วอะจริงๆ พวกเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆเลยสำหรับบทของเราสองคน เพราะว่ามันมีช่วงวัยที่ต่างกัน
ใช
มัน่มี part ของเด็ก สิบเจ็ด กับวัย สามสิบ ซึ่งความรักของ สิบเจ็ด กับ สามสิบอ่ะมันต่างกันเยอะมากค่ะ
ชัดเจนมาก
สิบเจ็ด จะเป็นความรักแบบใสๆ ก็คือแบบชอบเอ๊ะอะแต่ สามสิบ จะเป็นความรักที่กลับมาเจอกันแล้วโหยหากันมากๆ ก็เลยต้องเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆ
ใช่
ตอนถ่ายทำพวกเรายังเวิร์กช็อปไปด้วยอยู่เลย
ใช่ถ่ายไป work ไปก็คือเหมือนค่อยๆ work กับตัวละครในช่วงวัยที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยสิบเจ็ดมันก็จะมีความแบบสดใสมันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรให้คิดเยอะอะไรเงี้ยจนแบบวันหนึ่งชีวิตมันแบบถึงจุดเปลี่ยนพลิกผันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ชีวิตของเราสองคนเปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในช่วงวัยที่แบบสามสิบแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เหตุการณ์ที่ประทับใจเลย เป็นเหตุการณ์ที่อันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์ masterpiece ก็คือหมีกับซอนอะถ่ายติดกันประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วเราก็เหมือนเหนื่อยสะสมก็คือนอนน้อยมากๆ แล้วเราตอนนั้นประมาณตีหนึ่งของวันสุดท้ายแล้วที่เราจะแบบเลิกกอง เราก็เหนื่อย แล้วเหมือนซอนญ่าก็แบบมองหน้าหมีในห้องน้ำตอนเปลี่ยนชุดกลับบ้าน
เดินเข้าไปส่องกระจก
สัตว์ผ่านมองผ่านกระจกแล้วมองหมีแล้วแบบทำสายตาแบบเศร้ามากแล้วซอนญ่าบอกว่าเหนื่อยจังเนาะแล้วหมีก็บอกอืมเหนื่อยเหมือนกันคือแบบมองตาก็รู้เลยแล้วเขาก็เข้าเราก็เข้ามากอดกันเป็นความรู้สึกที่ที่รู้สึกว่าประทับใจเขารู้สึกแล้วเราก็แบบคือเราแชร์กันได้ตลอดเวลาที่เรามีเรื่องเครียดเราประทับใจกันและกันเสมอเวลาที่คอยถามกันอะว่าเรารู้สึกยังไง
กอดกันใช่
happy ก็ถามแต่ตอนเวลาเศร้าเราก็ถามกันเหมือนกันก็คือช่วยกันแชร์ตลอดว่าใครรู้สึกแย่แค่ไหนหรือว่ารู้สึกอะไรอยู่
อืมก็เกินคาดเนาะหมายถึงว่ามันก็มีในไทยอ่ะก็มีความมีคนรู้จักเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไปถึง worldwide เลยก็แบบเกินคาด่มากๆมีหลายหลายประเทศหลายทวีปมามีเอเชียมีแบบ
ใช เนาะ แอฟริกาใต้อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่คิดว่าจะไปไกลถึงขนาดนั้นเพิ่งรู้ว่ามีแฟนๆรอซีรีส์เราเยอะอยู่มากเลยค่ะ
ใช่ บราซิล ใช่ก็แบบปลื้มปริ่มมากรู้สึกตื่นเต้นดีใจ ที่ทุกคนรอ Affair
น่าจะเป็นตอนที่พวกเรากลับมาหากันแบบ official แหละก็คือหมายถึงว่า
อยู่ด้วยกันแล้ว
อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่ายังเป็นความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆของเราสองคนที่วันเองก็ยังมีปมในใจตอนที่เขาหายไปส่วนตัวเพลงเองก็รู้สึกอะไรอยู่ก็คือจะรักก็รักแหละแต่ว่ายังไม่กล้าแสดงออกไปตรงๆน่าจะเป็น feel ประมาณนั้นในช่วง อี พี นั้น
ใช่น่าจะเริ่มหวานแล้วเนาะ
เออแต่ก็มีความซับซ้อนของความรู้สึกผสมความหวาน
ใช่แต่ไม่ขมละไม่ขมละ
ไม่ขมแล้วไม่ขมแล้วแต่เป็นเป็นไบโพล่าอยู่
ใช่เป็นไบโพล่าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวงงเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวยังไง
เออ ใช่เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวงอนอย่างเงี้ยทั้งเรื่อง
ใช่แต่สนุกแน่นอนก็ขม อี พี สี่สุดท้ายแล้วแบบว่าเศร้าซึม ฝากติดตาม Affair รักเล่นกลด้วยนะคะทุกวันศุกร์
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีแล้วก็
หลังจากที่ชมสดเสร็จก็คืออยากชมเวอร์ชันที่มันแซ่บขึ้นแล้วก็มี YouTube Channel ของ Change สองห้าหกหนึ่งนะคะอัพทันทีหลังจากเวอร์ชันแบบในทีวีจบเลยนะคะ
เราก็ยังมีสำหรับใครที่ไม่อยากดูคนเดียวแล้วอยากดูพร้อมพวกเราก็สามารถดู reaction ของพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ใช่ดูไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยนะคะก็ฝาก Affair รักเล่นกลด้วยค่ะ
ครับผม